Det väldigt fint. สวัสดีบรรยากาศยามเช้านะคะ กับแม่ Rin Switzerland ค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็น วันที่ 31 ตุลาคมนะคะ 2566 เนาะ แม่ Rin Switzerland เวลาตอนนี้ 9:30ค่ะ ก็ มาเดินออกกำลังกายกับสามีค่ะ มาดูบรรยากาศยามเช้าๆนะ หลังจากที่ ฝนตกมาทั้งวันเลยค่ะเมื่อวานทุกคนดู บนยอดเขาหิมะลงแล้วค่ะ นี่ ใบไม้ก็เปลี่ยนสี ตอนนี้จะเห็นน้ำตกเยอะมากค่ะตอนตามแนว ภูเขาเนาะ น้ำตกเยอะแยะเลย ในกล้องนี้มันไม่เห็นนะเพราะมันอยู่ไกลค่ะ เยอะแยะ1 2 3 4 5 6 7 7น้ำตกเลยค่ะทุกคน ใบไม้เปลี่ยนสีสีเหลือง เต็มเลย นู่น กิ่งไม้มันหักนะคะทุกคน ดู กิ่งไม้หักเต็มเลยค่ะ ฝนตกพายุเข้าเนาะเมื่อวานนี้คือฝนตกหนักมากแล้วเมื่อคืนนี้ก็ตกแบบจุกจอกจุกจักทั้งคืนเลย กระเด็นกระดอนเข้า กระทบหน้าต่างดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเต็มเลยค่ะ วันนี้สามีเลยบอกว่า จะไปดู ว่าเขาตัดต้นไม้ออกจากทางเดินหรือยัง ก็แม่ลินก็เลย ตามติดมาด้วยค่ะตามแกมานะ ทุกคนดูมอสบนต้นไม้นี่ค่ะ ชุ่มชื่นมากเลยอะดู นี่ โอ้ยนะ มันเปียกเนาะ เปียกมันก็เลยชุ่มชื่นสีเขียวสดมากเลยนะดู สวยงาม แม้แต่มอสก็ยังสวยเลยค่ะตอนนี้ คือมองไปทางไหนก็มีแต่สีเหลืองสีเขียวนะสวย อีกสักหน่อยเดี๋ยว พอหิมะลงมานะก็จะเป็นหิมะ เต็มไปด้วยสีขาวค่ะ ไปดีกว่า สามีเดินไปไกลแล้ว ได้ยินแต่เสียงน้ำตกค่ะตอนนี้ น้ำตกฝั่งโน้นนะได้ยินเสียงน้ำตกเต็มเลย เสียงนกเสียงน้ำตก ทุกคนดูโน่นค่ะ สวยไหม บรรยากาศนะ ภูเขาฝั่งตรงข้ามของพวกเรานะคะ ด้านในโน้นน่ะ ตรงนี้น่ะ เป็นน้ำตกที่น้ำเยอะมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวไม่แน่พรุ่งนี้เราอาจจะไปดูค่ะทุกคน พาไปชมบรรยากาศด้านในเนาะ แต่ว่าตอนนี้สามีดิฉันเดินไปไกลแล้วค่ะ ตามให้ทันแกก่อน แกก็เดินไม่รอนะ ประมาณว่าเธออยากถ่ายคลิปเธอก็ถ่ายไปแต่ฉันไม่รอเธอนะอะไรแบบนี้ค่ะ เดินไปเดินมามันเริ่มร้อนแล้วนะ ไม่มีเห็ดหลงเหลืออยู่หรอ เห็ดคอนสนนะ อ๋อยืนรออยู่ ทุกคนดูไปต้นไม้ตรงนี้ล้มค่ะ โห ล้ม นี่ ข้างทางเลยนะ โห ไปโน่นเลย นี่ ตรงนี้พังเลย ต้นไม้มันอยู่ตรงนี้ พังลงเลยค่ะ ตรงนี้ด้วย โอ้โห นี่ ถึงกับต้องทำถนน ทำทางใหม่เลย ไป โอ้
Visto gigante.
ซินะ เนี่ยถึงกับต้องทำทางใหม่เลยค่ะตรงนี้ ลงมาเลยนะ ตึ๊บ ขวางทางเลย ไปสำรวจป่ากันต่อค่ะทุกคน กับเช้านี้ที่สวิตเซอร์แลนด์ กับแม่รินและก็สามีนะคะ มาเดินสำรวจป่าในตอนเช้าๆค่ะ บรรยากาศตรงนี้สีเหลืองสวยมากเลยค่ะทุกคนดูสิใบไม้ เต็มไปด้วยสีเหลืองทองนะ เหลืองเขียวเขียวเหลือง นี่ ตอนนี้บรรยากาศนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยแบบนี้นะ มีแต่สีเหลืองทั้งป่าเลย แล้วก็ทางเดินนี่ก็เต็มไปด้วยใบไม้ ใบเกาลัดนะคะ ทุกคน สีสวยงาม เหลืองเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน ตรงนี้ก็มีต้นไม้ล้มค่ะดูสิ นี่ ล้มเต็มเลย โอ้ ตอนนี้สามีพาเดินเข้ามาในทางลัดค่ะ จะขึ้นไปเส้นทางเดินป่าอีก เส้นทางหนึ่งซึ่งอยู่ด้านบน พวกเราก็เลยมาทางลัด <laughs> ดูต้นไม้มันล้มขวางทางนะ ไปยังไง โอ้โห แต่ว่าก่อนอื่นมาดูตรงนี้ก่อนค่ะทุกคน เนี่ย มันล้มเลยนะ เนี่ย ล้มเลยถอนรากออกเลยนะเนี่ย โห ดูสิ สีสวยมาก ชอบมากเลย ดู ไปต่อ ลอดใต้ต้นไม้นี่ค่ะทุกคน มันข้ามไม่ได้นะ เพราะว่ามันลื่น มันก็ต้องเดินลอดเอาเนาะ สามีดิฉันไปแล้วค่ะ ทางเดินมันก็เปียกด้วย ไม่มีเห็ดเลยนะ โอ้ตรงนี้ก็สวยนะ เหลืองไปหมดเลย อ้าวเจอต้นไม้ล้มขวางทางแล้วค่ะทุกคน ต้นไม้ล้มขวางทางแล้วค่ะ ดู โอ้ ข้างล่างมีเสียงรถแล่นไป โอ้นะ เจ้าหน้าที่เข้ามาทำถนนค่ะ ซ่อมแซมทางเนาะ ตรงนี้ก็ล้มด้วยเหรอ โอ้ ตรงนี้ก็ล้มค่ะทุกคนดูสิ เริ่มร้อนแล้วค่ะตอนนี้ เดินไปเดินมาอากาศมันร้อน ต้องถอดเสื้อแขนยาวออก ไม่มีเห็ดขอนสนเลยนะ อันนี้ก็ต้นไม้ล้มค่ะเนี่ย เจอเห็ดดอกหนึ่งอยู่ข้างกลางทางเดินเลยค่ะทุกคนเนี่ย น่ารักดีนะ เจออยู่ดอกเดียวค่ะ เห็ดอะไรล่ะเนี่ย อุ้ย หลุด <laughs> ทากกินไปแล้วค่ะ เราไม่เก็บนะ เราแค่เดินผ่านเฉยๆ ถ่ายให้ดูว่าวันนี้เจอเห็ดด้วยค่ะ ไปละสามี ถนนมันเปียกมากเลยนะ ทางเดิน ก็แน่หรอกก็ว่าฝนตกหนักมาก 1 วัน 1 คืน 2 วันกับ 2 วันกับ 1 คืนเต็มๆเลยค่ะ ตั้งแต่เมื่อวานซืนแล้วแหละฝนตก โอ้ นู่น ข้างในนู่น ต้นไม้ล้ม อู้ข้างหน้านี้ก็มีค่ะทุกคนไปดู ข้างหน้านี้ก็ล้ม เขาก็ยังไม่ได้มาตัดนะคะ ในบริเวณทางเดินป่าเนาะ ตรงไหนที่มันอยู่ลึกมากเขายังไม่ได้มาตัดนะ เขาจะตัดเฉพาะทางที่คนเดินบ่อยๆแบบเนี้ย นี่ โอ้ต้นนี้ก็ล้มหักเลย นี่ หักเลยค่ะทุกคน โอ้ นี่ ลมแรงเนาะ ทางที่พวกเราเดินมาค่ะ ต้นไม้ยักษ์ล้มขวางทางค่ะทุกคนดูสิ หูโค่นหมดเลยแล้วพวกเราจะไปยังไงอะ น้ำปั๊บพี่ Come facciamo passare? โอ้โห ทั้งต้นเลยทั้ง ปาด อีพ่ออีแม่ ต้นใหญ่มากล้มหมดเลย ทุกคน ไม่น่าเชื่อ ปัดปัดปัดเดี๋ยวไปดู ขึ้นไปดูหน่อยนะคะ ขึ้นไปดูหน่อยค่ะว่ามันเป็นยังไงนะ ไปดูตรงรากมันหน่อย ปาด ต้นไม้ยักษ์ล้มขวางทางค่ะทุกคน วิ ต้นบักใหญ่ไหม ล้มได้จังใด ดูนะ โอ้โห มันไม่ใช่เล็กๆเลยนะ รากมันใหญ่มากเลยดูสิ ปาด นี่ Tera come va? Passato la gente qua, quasi qui, no? มันก็มีรอยคนเดินค่ะทุกคน โอ้ตัว โห เดินก็ต้องระวังนะคะ เพราะดินมัน อันนี้ โห มันจะไปตรงนี้นะ คน โอ้ ดูนะคะ ดู อุ้ย ดูนะ ปาดนะ ต้นใหญ่มากยังล้มได้เลยดูสิ ปะ ต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้ยังล้มได้เลยเนาะ อันนี้ตรงนี้ก็จะลื่นนะเพราะมัน โอ้ ไป ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วค่ะตอนนี้ นี่ก็มาเจอเห็ดอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคนนี่นะ แล้วก็นั่นดอกหนึ่ง เห็ดอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าเราไม่เก็บนะคะ ดูกิ่งสนนะ กิ่งเล็กกิ่งน้อยมันร่วงเนาะ โดนลมโดนฝน อันนี้ก็คือคอกวัวเก่านะ คอกวัวเก่าที่เหลือเพียงซากปรักหักพัง
Questa pianta marcia lì,
อ่าฮะ
qualche giorno cade.
Pericoloso เนี่ย สามีบอกให้ดู ต้นไม้แห้งต้นนั้นค่ะแกบอกเดี๋ยววันหนึ่งก็ล้ม เหมือนกัน มีเห็ดด้วยอยู่ตรงโคนนี้ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไร ดู นี่ค่ะ ต้นไม้มันยืนต้นตายเนาะ คอกวัวคอกแพะคอกแกะเก่าเนาะสมัยก่อน คนตาม บ้านนอกเขาจะเลี้ยงสัตว์กันเยอะ แล้วพอสมัยนี้ลูกหลานก็ไม่เลี้ยงแล้วมันก็กลายเป็น ซากปรักหักพังไปค่ะทุกคน นี่ บรรยากาศนะคะ ใกล้ถึงน้ำตกเต็มทีแล้ว ไปดูน้ำตกด้วยกันค่ะทุกคน มันก็ไม่เชิงว่าน้ำตกหรอกนะแต่มันเป็นคลองน้ำ ในภูเขาในป่านะ นี่ก็เจอกิ่งไม้พัง พาดข้ามทางเดินอีกแล้วค่ะนี่ ล้มนะ ต้นไม้มันล้ม อึ๊บ ยิ่งใกล้ถึงมันก็ยิ่งจะเดินยากนะเพราะมัน ชัน เจอต้นไม้ล้มอีกแล้วค่ะทุกคน อันนี้ ล้มกลางทางเดินเป็นอุโมงค์ให้เราเดินข้ามไปเลยนะ โอ้โห กี่ต้นแล้วเนี่ย ป้าดบนลูกพี่น้อง โอ้นุ่น เมื่อกี้ไม่เห็น ข้างในนู้น เต็มเลยค่ะนู่น ต้นไม้ล้มเต็มเลย ข้างในข้างบนนู้นนะ ในนู้นด้วย ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเรามาเดินข้ามอุโมงค์ ต้นไม้ไปด้วยกันค่ะทุกคนสามีดิฉันนอนอยู่ข้างหน้าแล้ว <laughs> ไปค่ะทุกคนเดินข้ามอุโมงค์ต้นไม้ด้วยกันนะ นู่นเลย ต้นใหญ่มาก เราน่าจะมาถึงน้ำตกแล้วค่ะ โอ้ โอ้ถึงน้ำตกแล้ว โอ้ย น้ำตก สวยมากค่ะทุกคน สวยมาก โอ้โห เห็นไหมคะเห็นน้ำมันอยู่ข้างล่างอะ น้ำเยอะเลย โอ้ ตรงนี้ก็ล้มอีกแล้วเหรอ โอ้ย ต้นเฟิร์น เปลี่ยนสีค่ะทุกคน ตรงนั้นก็ล้ม ดูดินมันถลายลงนี่ต้นสน ต้นสนล้มขวางทาง น้ำไหลเลยค่ะตรงนั้น อ๋อนี่ไงทางที่จะต้อง ข้ามน้ำตกไปคืออยู่ตรงนี้คือต้นสนก็ล้มทับพอดีเลยค่ะ เนี่ยตรงนี้มันจะมีทางเดินข้ามไปฝั่งโน้นเนาะ แล้วก็นี่ต้นสนก็ หักทับพอดีเลย นี่ ไหลลงมานี่เลย น้ำตกก็จะไหลลงไปข้างล่างนะคะทุกคน ดูทางที่พวกเราเดินขึ้นมานะเมื่อกี้ ที่เป็นต้นเฟิร์นค่ะนี่ อันนี้มันเป็นเพียงน้ำตกเส้นเล็กนะ แต่ว่าถ้าเส้นใหญ่มันจะอยู่ข้างในเราต้องข้ามตรงนี้ไปอีกค่ะ ข้าม อะไรล่ะ เนินเล็กๆตรงนี้ไปฝั่งโน้น แต่ไม่รู้ว่าสามีจะไปหรือเปล่านะ เพราะว่ามันถนนทางเดินมันลื่นในป่ามันลื่นค่ะมันไปยากนะ ดู โอ้เจอเห็ดอะไรก็ไม่รู้ค่ะเนี่ย นี่ อุ้ยลมมา ลมมาแล้ว โหยข้างในนู้น เนี่ยเพราะว่าปกติทางเดินลงไปมันจะอยู่ตรงนี้ไง เนี่ย โห ลื่นเราไม่ไปดีกว่านะ เรามาดูแค่นี้ว่าให้เห็นน้ำ ว่าเนี่ยก็พอแล้วค่ะ นู่นข้างบนโน้นก็ต้นไม้ล้มเต็มเลยค่ะ นู่นนะ ต้นไม้ล้ม นั่น เต็มเลย แล้วก็มาเจอเห็ด ขอนสนนี่ค่ะซึ่งมันเน่าแล้วนะ มันแก่แล้วนี่ กลุ่มใหญ่เลยนะ โดนฝนไปก็เน่าก็เปื่อยแล้วค่ะนี่เต็มเลยนะตรงนี้อุ้ยเต็มทางเดินเลยค่ะทุกคน ดู เห็ดขอนสน นี่ เอา ยังเดินไปอีกเหรอสามี แกขึ้นไปอีกแล้วค่ะทุกคน แกลุยป่านี่ไปอีกแล้ว น่าจะขึ้นไปดูน้ำตกใกล้ๆไหมเดี๋ยวตามแกไปค่ะ เมื่อกี้โดน ตำแย อาย อุ๊ย อันนี้เจอเห็ดอะไร เนี่ย เยอะเลยค่ะ ดู เห็ดอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคน แต่สวยดีนะ โอ้ ทางเดิน Ci torniamo? Ah, ok. Posso fare la foto qui? Ecco. ถ่ายรูปตรงนี้สิ อาย คุณจ้ะ นี่ค่ะทุกคน พวกเราก็จะมาถึงตรงนี้นะ เราก็จะกลับแล้วค่ะ เราพามาดูน้ำก่อน นี่ สวยหรือเปล่าคะทุกคน อู้ยนะ สวยนะ ไปแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะทุกคน เพื่อนๆทุกคน ท่านผู้ชมทุกคนค่ะสำหรับคนเพื่อนๆที่ชอบนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปของแม่ลินครั้งแรกเนาะก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้แม่ลินด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มาติดตามการเดินป่าของแม่ลินในวันต่อๆไปค่ะ ทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ